วันนี้มาพบกันปิดท้ายเก็บตกจากเนชั่นเช้าวันที่ 15 ตุลาคม
อ่า
ก็อยากจะเริ่มต้นด้วยข่าวคอนเสิร์ตมหากุศลอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ของมหามิตรจิตอาสาทูตอารยสถาปัตย์พี่ต้นสุชาติชวางกูลครับ
นี่
นี่เจ้าของวัยวานยังหวานอยู่ หลายคนดูหน้าใสปิ้งของพี่ต้นแล้วคิดว่าน่าจะอายุสักประมาณ 28 นะครับ
อืม <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่
เมื่อสักครู่นี้คุณธีระเลยบอกให้ผมเข้าไปดูใน Google ซิในวิกิพีเดียปรากฏว่าพศเกิดถูกลบไปครับ <laughs> ให้แฟนคลับทายเอาเองว่าอายุสักเท่าไหร่
เออแต่ยังดูหนุ่มดูแข็งแรง
ใช่ครับบอกใบ้นิดนึงดังมากว่า 30 ปีแล้ว
เราได้ยินเพลงของคุณสุชาติชวางกูลมานานมากนะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เออ
แต่วันนี้ยังใสปิ้งเลยนะครับ
ใช่
ก็ขอแนะนำนะครับ I and my children นะฮะเธอและฉันก็ยังเด็กสดใสเสมอฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งตลอดเวลาเลย <laughs> นี่นะครับ
มีเมื่อไหร่ฮะคอนเสิร์ตนี้
คอนเสิร์ตนี้ 8 พฤศจิกายนเวลาบ่าย 3 โมงนะครับที่เรโทศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อื
ก็รวมเหล่าศิลปินลูกศิษย์ลูกหาของพี่ต้นสุชาติชวางกูล
ม ครับ
นะครับแล้วก็นำทีมโดยนี่แหละครับ พี่ต้นสุชาติชวางกูลนะครับก็จะมาขับกล่อมเสียงเพลงแห่งวันวาน
อืม
และเพลงที่อัปเดตใหม่ล่าสุดสู่แฟนๆนะฮะทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่า
ครับ
รวมถึงผมกับคุณธีระด้วย
อ่า
นะครับบัตรก็ราคา 1,500 บาทและ 2,000 บาทนะฮะซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ ตั้งแต่ วันที่ 3 ตุลาคมก็เปิดขายมาต่อเนื่องนะครับก็รีบไปซื้อไปหานะครับก็ถือว่าช่วยการกุศลเพราะว่ารายได้ จากการจัดคอนเสิร์ตครั้งมหากุศลครั้งนี้ก็เพื่อไปจัดซื้อของขวัญปีใหม่
อืม
ต้อนรับปีใหม่ 2558 สู่ประชาคมอาเซียน ให้กับบรรดาตำรวจทหารผ่านศึก ในสมรภูมิ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ
และบริเวณแนวตะเข็บชายแดนต่างๆผมเนี่ย
ครับ
เคยมีโอกาสไปเยี่ยมเยือนแล้วก็ไป พบปะนะสังสรรค์กับบรรดาพี่น้องตำรวจทหารผ่านศึกที่ผ่านสมรภูมิ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมา 2-3 ครั้ง
อืมอืม
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
อืม
ไปทุกครั้งเนี่ย จะต้องเจอพี่ต้นสุชาติชวางกูลครับ
อ๋อเหรอ
เป็นคนที่สนใจแล้วก็ ใส่ใจแล้วก็ทำเพลงทำต่างๆเนี่ยก็เพื่อจะช่วยปลุกขวัญกำลังใจกับตำรวจทหารผ่านศึกโดยตรงเลยนะครับ
ไป ไปร้องเพลงให้ฟังด้วยนี่ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ลองเกริ่นๆหน่อยดีไหมฮะเพลงพี่ต้นแหมเพลงที่ฮอตฮิตมาสัก 3-4 เดือนแล้วล่ะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังฮิตอยู่นะครับ
ครับ
วันนี้ได้ข่าวเปิดตัวหนังสือด้วยศูนย์เศรษฐกิจนะครับ
วันนี้ด้วยเหรอฮะโอ้โห
ใช่ครับ เราไปฟังหน่อยนะครับ
แหมทั้งร้องทั้งเขียนเลยนะเนี่ย
และองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัยขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอ
เสียง
เป็นไงฮะนี่คือบทเพลงฮอตฮิตมากนะครับวันนี้ข่าวจะเปิดตัวที่ศูนย์เศรษฐกิจนะเขาชื่อตู่
เสียง อืม เฮ้ย
คนแต่งเพลงนี้ <laughs> แต่เขาชื่อตู่ไม่ได้มาในวันนี้
เดี๋ยวนะ เขาชื่อตู่เนี่ยหนังสือเล่มนี้เปิดตัววันนี้
ครับ
ที่ศูนย์เศรษฐกิจ
โดยเขาซื่อสุทธิชัยนะครับวันนี้ไปเปิดตัวเองเลยนะครับ
<laughs> กี่โมงนะเดี๋ยวดูก่อน
กี่โมงครับดูโพยนะครับ
บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง
แล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขาชื่อตู่เนี่ยนะครับเป็นคนโอ้โหเขียนเนื้อร้องขึ้นมาเองเลยกลั่นมาจากใจและความเป็นไปของชาติบ้านเมือง
ครับ แล้วก็ให้เขาชื่อนะเขาชื่อต้น
ฮะเขาชื่อต้นร้องอีกครั้งหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่ง่เขาชื่อต้นก็ส่งมาให้เราตอนนั้นทำกิจกรรมปักธงเที่ยวไทยไง
<laughs> นี เออ
พาตำรวจทหารผ่านศึกที่โรงพยาบาลพระมงกุฎกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ครับ
ไปเที่ยวพาคุณแม่ไปเที่ยวอยุธยาไง
เออ
ที่ท่านองคมนตรีพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์มาเปิด
ตอนนั้นไปด้วยไหม คุณพี่ต้นไปด้วยไหม
พี่ต้นไปส่งมั้งไปส่งไม่ได้ไปท่านพี่ต้นเขาติดงาน
อ๋อเออ เออ
เพราะต้องออกเดินสาย
อืม
นะครับนี่นะครับก็ไปเป็นกำลังใจนะครับกิจกรรมดีๆคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อพี่น้องตำรวจทหารผ่านศึกโดยเฉพาะพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูชีวิตและการเดินทางของตัวแทนสตรีบนวีลแชร์คนหนึ่งครับ ผมก็ได้ส่งทูตอารยสถาปัตย์น้องเมเม่นะครับ
อืม
ไปลงพื้นที่เจาะลึกชีวิตของเธอผู้นี้
ครับ
ชื่อว่าคุณผักกาดโพสีครับ
อืม
ดูฮะ ดูสภาพบ้านก็อยู่ในชุมชนแออัดย่านบ่อนไก่
ครับ
นะครับแถวแถวสวนลุมนะฮะเลยสวนลุมไปหน่อยนะฮะ
ฮะ เออ
ย่านบ่อนไก่ย่านนี้ก็จะเป็นที่คนชาวบ้าน ระดับแบบหาเช้ากินค่ำอ่ะ อยู่อาศัยแออัดยัดเยียดมากและผักกาดและคุณแม่และครอบครัวของเขาเนี่ยก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้ครับ
อืม ครับ
ดูสภาพบ้านผักกาดสิครับผักกาดเนี่ยเป็นคนพิการนะครับตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าหมอฉีดยาผิดแล้วทำให้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เคยทำไอซ์บักเก็ตไอซ์บักเก็ตนี่แหละครับ
อ๋อ เออนี่เหรอฮะ
นี่นะฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
ครับ
แล้วมันก็จะค่อยๆหมดแรงไปตั้งแต่ขาขึ้นมาเอวขึ้นมาอกขึ้นมากับมือตอนนี้ลามถึงมือเกือบทำอะไรไม่ได้นะครับ
อ๋อเหรอ
ก็มีคุณแม่วัยสัก60กว่า70กว่านี่นะครับดูแลซึ่งดูแล้วก็เห็นแล้วก็ สะเทือนใจเหมือนกันแหละครับ
อืม
คือสภาพชีวิตผักกาดดูฮะบ้านก็แบบโอ้โห คือโทษนะฮะแบบที่สมัยก่อนก็พูดอะเท่ารูหนูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ดูแบบอยู่แบบอัตคัดขัดสนนะครับ
อืม
คืออย่าว่าแต่พิการนะครับอย่างผักกาดจะอยู่แล้วอย่างนี้ลำบากนะครับคนปกติอยู่ยังลำบากครับคุณนี่นะครับแต่ดูฮะคุณแม่นี่ประเสริฐมากนะครับนี่ฮะขอยกย่องให้เป็นคุณแม่แห่งชาติอีกท่านหนึ่งเลยนะครับดูแลเลี้ยงดูลูกสาวคนนี้ตั้งแต่เด็กๆคือเธอพิการตั้งแต่หมอฉีดยาผิดไงฮะ
ครับ เออ
ก็เริ่มช่วยตัวเองไม่ได้
ตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่โอ้โห 2-3 ขวบมั้งครับ
เหรอ
นั่นแหละครับแล้วก็พิการมาเรื่อยๆคือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะ
ฮะ
โดยไม่ทราบเนี่ยก็อย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยห้องน้ำโอ้โหเห็นแล้วมัน ไม่น่าเชื่อว่าคุณภาพชีวิตของคนคนหนึ่งหรือครอบครัวหนึ่งเนี่ยจะย่ำแย่มากถึงเพียงนี้
อืม
นะครับผักกาดบอกกับผมนะฮะบอกว่า ไม่ได้อาบน้ำมา6 ปีแล้ว พอเข้าห้องน้ำดูห้องน้ำเลยครับนี่ฮะ
นี่เหรอฮะ
ห้องน้ำครับนี่ฮะก็รวมหมดทั้งที่ซักผ้าอ่างล้างมือล้างจานทำนู่นทำนี่ห้องสุขาห้องอาบน้ำรวมทุกอย่างฮะในพื้นที่จำกัดไม่กี่นิ้วเลยครับเนี่ยฮะ
อืม
ดูฮะ นี่เลยครับ แต่ว่าความเป็นยอดหญิงนักสู้ของผักกาดเนี่ยต้องคารวะ
ครับ
นะฮะว่าเธอจิตใจเข้มแข็ง แล้วก็มีหนำซ้ำเนี่ยนอกจากจะเอาชนะสภาพชีวิตที่แร้นแค้นยากลำบากเหลือเกินของเธอเองเนี่ยนะครับ
อืม
เธอยังเจียดเวลาส่วนหนึ่งมาทำกิจกรรมเพื่อการรณรงค์อารยสถาปัตย์ด้วยนะฮะ
อ๋อ
วันนั้นเนี่ยหลังจากเราไปดูสภาพบ้านนะครับ ก็ให้ผักกาดเนี่ยพาเราชื่อว่าออกเดินทางแต่ละวันเนี่ยเธอออกเดินทางไปประชุมบ้างไปสัมมนาบ้างนะหรือบางครั้งเราลงพื้นที่อารยสถาปัตย์เนี่ยนะครับ
ก็ไปด้วย
ผักกาดก็มาเป็นทูตอารยสถาปัตย์ไปลงพื้นที่สำรวจไปประชุมเสวนาอภิปราย
อืม
เธอเดินทางเพิ่งเห็นนะฮะยากลำบากมาก
อืม
วันนี้เวลาไม่ทันแล้วเอาไว้พรุ่งนี้มาดูต่อนะครับ
ครับ
จะได้เห็นว่าชีวิตของเธอคนนี้สู้ขนาดไหน
อืม
และ ทำไมเราถึงต้องเรียกร้องรณรงค์เรื่องของอารยสถาปัตย์
ครับ
ทั้งตึกอาคารต้องมีทางลาดอยู่ด้านหน้าโดยเฉพาะตอนนี้รถเมล์ ขนส่งมวลชน
อืม
ทำไมต้องเป็นแบบชานต่ำหรือ low floor
ครับ
พรุ่งนี้มาติดตามต่อนะครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ